สวัสดีครับนี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง อนุสรณ์แซะประยุทธ์ปากบอกวางมือแต่ใจคิดวางคนหรือไม่ วันที่ 10 สิงหาคม 2566 นายอนุสรณ์ เอี่ยมสะอาดสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสสแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงกรณีที่สถานการณ์การตั้งรัฐบาลในขณะนี้ว่าในขณะที่พรรคเพื่อไทยกำลังเดินหน้ารวบรวมเสียงเพื่อจัดตั้งรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีอย่าอาศัยสถานการณ์ในช่วงภาวะสูญญากาศหาประโยชน์ให้กับตัวเองและพวกพ้องพลเอกประยุทธ์เป็นหัวหน้ารัฐบาลรักษาการที่ประกาศวางมือทางการเมืองไปแล้วอย่าให้ใครตำหนิได้ว่าปากบอกวางมือแต่ใจคิดวางคน โดยมารยาทความชอบธรรมและข้อกฎหมายไม่มีความจำเป็นใดๆเลยที่พลเอกประยุทธ์จะเตรียมการในเรื่องการตั้งปลัดกระทรวงรวมถึงผู้นำเหล่าทัพควรปล่อยให้รัฐบาลใหม่ได้เข้ามาบริหารจัดการเรื่องแต่งตั้งโยกย้ายเพื่อให้สอดรับกับการผลักดันนโยบายของรัฐบาลใหม่ เพื่อนำพาประเทศชาติและประชาชนออกจากวิกฤตพลเอกประยุทธ์พูดอะไรไว้แล้วช่วยทำให้จริงสักเรื่องในอดีตบอกว่าจะไม่ทำปฏิวัติรัฐประหารก็ทำบอกว่าวางมือก็ต้องวางมือจริงๆขอขอบคุณข้อมูลจากแนวหน้า อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ